คือหลายคนบอกว่าเราสามารถที่จะหยุดโลกร้อนได้ไหม เราไม่สามารถที่จะหยุดได้ แต่เราสามารถที่จะชะลอให้มันเกิดช้าลงได้ เราต้องร่วมด้วยช่วยกัน มันถึงที่จะทำให้เราสามารถที่จะชะลอในเรื่องของการเกิดโลกร้อนลงได้นะคะ เมื่อพูดถึงโลกร้อนเนี่ยหลายคนนึกว่าเอ้ยมันคือโลกจะร้อนอย่างเดียวหรือเปล่า จริงๆมันเกิดจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง ที่จะทำให้โลกร้อนก็ร้อนสุดโต่ง เย็นก็เย็นสุดโต่ง นักวิทยาศาสตร์เพราะว่าจริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันที่เรายังมองอยู่เนี่ยมันควรที่จะเกิดขึ้นอีก100 ปีข้างหน้า แต่เนื่องมาจากกิจกรรมของมนุษย์โดยเฉพาะการที่เราปล่อยก๊าซเรือนกระจกเข้าไป มันเลยเป็นตัวเร่งที่ทำให้มันเกิดณขณะนี้ โลกร้อนเนี่ยแสงแดดมันก็มากขึ้น เพราะฉะนั้นแพลงก์ตอนเมื่อกี้ที่เป็นแพลงก์ตอนบลูมเป็นแพลงก์ตอนพืช พืชพอเห็นแสง มันก็ชอบ มันก็เลยยิ่งบลูมมากขึ้นใหญ่ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสถานการณ์โลกร้อนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำให้ร้อนอย่างเดียว แต่ทำให้สถานการณ์อื่นๆที่ตามมามันสุดโต่งไปด้วย ถ้าลองไปเปรียบเทียบกับสถิติ มันก็จะมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นบ่อยมากขึ้น และยาวมากขึ้น สาเหตุก็เนื่องมาจากแสงแดดมากขึ้น อุณหภูมิสูงขึ้นนั่นเอง จริงๆ อุณหภูมิของน้ำทะเลเนี่ยสูงขึ้นแค่1องศา มันก็สามารถที่ทำให้ปะการังตายได้ ปะการังบ้านเราเนี่ยนะคะ มีการเขาเรียกว่าปะการังฟอกขาวเกิดขึ้นเนี่ยบ่อยครั้งมากขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปะการังในบ้านเราเสื่อมโทรมแล้วก็ตายลงในที่สุดนะคะ ช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ยนะคะมันละลายไปเนี่ยมากกว่าเดิมเยอะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่เราเจอก็คือเราไปเจอหมีขาว แต่หมีขาวไม่ได้อยู่บนน้ำแข็ง หมีขาวเขาอยู่บนหน้าผากำลังกินหญ้ากินมอส นี่จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยพอโลกร้อนมันทำให้พฤติกรรมของสัตว์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงหมีขาวปกติเขาไม่อยากเป็นมังสวิรัตินะคะ แต่เมื่อมาจากโลกร้อนน้ำแข็งละลายเขาก็ไม่สามารถไปกินแมวน้ำได้ เขาก็เลยต้องมากินหญ้ากินมอสแทน ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะได้มีโอกาสส่งนักวิจัยไทยไปที่ขั้วโลกเหนือเขาก็พบว่าเรือตัดน้ำแข็งอะค่ะสามารถที่จะแล่นไปถึงจุดที่เป็น 90 องศาเหนือได้ 90 องศาเหนือก็คือขั้วโลกเหนือที่เป็นจุดที่เป็นเหนือสุดของโลก ถ้าเมื่อไหร่ที่เข้าไปถึงแล้ว อันนั้นน่ากลัว นั่นหมายถึงว่าน้ำแข็งละลายหมดเลย ซึ่งเราก็คงไม่อยากที่จะให้ไปถึงจุดนั้น ทำไมเราถึงเป็นห่วงในเรื่องของน้ำแข็งละลาย สาเหตุก็เป็นเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ทำนายไว้ ถ้าน้ำแข็งพวกนั้นละลายหมดแล้วเนี่ย มันจะทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกเลยนะคะ สูงขึ้นกว่าเดิมเนี่ย 5 เมตร น่ากลัวนะคะ เราไม่รู้จะอยู่กรุงเทพได้หรือเปล่า แต่ลองมาดูอันนี้ ถ้าน้ำแข็งที่ขั้วโลกใต้ล่ะ ละลายหมด น้ำแข็งที่ขั้วโลกใต้มีมากกว่าน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือเยอะมากเลยแต่สิ่งที่เขากลัวก็คือว่าถ้าที่ขั้วโลกใต้โอ้ยมันน้ำแข็งละลายแบบมันร้อนมากน้ำแข็งละลายหมดแล้วเนี่ย มันจะทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกสูงกว่าเดิมเนี่ย 50 เมตร สูงเท่ากับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิบ้านเรา ยิ่งถ้าเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเร่งโลกร้อนมากขึ้นเท่านั้นนะคะ อย่างณปัจจุบันเนี่ยระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเนี่ยประมาณ 1-3 มิลลิเมตร มันสามารถทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งได้ อย่างที่บ้านเรามีปัญหาเรื่องการกัดเซาะชายฝั่ง สาเหตุก็เนื่องมาจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมีการเกี่ยวโยงต่อเนื่องกัน แล้วถ้ากัดเซาะไปเรื่อยๆล่ะ ดินพวกตะกอนต่างๆ มันก็ตกลงไปในทะเลมากขึ้น พอตกไปในทะเลมากขึ้น มันก็ทำให้สัตว์น้ำสัตว์ที่อยู่ในทะเลค่ะ มันก็ได้รับผลกระทบ คือหลายคนบอกว่าเราสามารถที่จะหยุดโลกร้อนได้ไหม เราไม่สามารถที่จะหยุดได้ แต่เราสามารถที่จะชะลอให้มันเกิดช้าลงได้ อย่างที่เปิ้ลบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันมันควรที่จะเกิดอีก100 ปีข้างหน้า แต่เราเป็นตัวเร่ง ใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะมาแก้อย่างไร ต้องมีนโยบายของประเทศมาก่อนไหม ต้องมีกฎหมายกฎเกณฑ์มาก่อนไหม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่เมื่อพูดถึงโลกร้อนแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยมันต้องร่วมด้วยช่วยกัน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และตัวเราในฐานะประชาชนทั่วๆไปด้วย ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกัน และเราต้องร่วมด้วยช่วยกัน มันถึงที่จะทำให้เราสามารถที่จะชะลอในเรื่องของการเกิดโลกร้อนลงได้นะคะ